สวัสดีครับ วัฒน์อีซูซุตัวจริงครับ วันนี้พาชม ZP Auto นะครับ ราคา 1,071,000 พร้อมกับชุดแต่ง S Sporty หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่สำหรับคันนี้ลูกค้า request มาครับ บอกว่าอยากแต่งหล่อแต่งเท่เราก็จัดให้เลยครับ นี่ในส่วนของกระจังหน้าดำแดงนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ต S Sporty ในส่วนของด้านหน้าก็หล่อแบบนี้เลย S Sporty นะครับมีให้เลือกนะครับว่าจะมีซุ้มล้อหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่มีนะครับ ลูกค้าบอกว่าขอแค่เป็นชุดแต่งด้านหน้า แล้วก็ บาร์ด้านข้างแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาชมกันในส่วนของด้านข้างด้วย คันนี้นะครับของผมจัดโปรโมชั่นนะครับ พร้อมชุดแต่ง S Sporty แบบนี้อยู่ที่ 86,500 บาท ส่ง 84 เดือนนะครับ อยู่ที่ 14,100 บาทนี่นะครับ บอกเลยว่าดอกเบี้ยถูกสุดๆนะครับในเดือนนี้แคมเปญสุดพิเศษแน่นอน ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับดอกเบี้ยแบบนี้ ก็คุ้มค่าสุดๆในชั่วโมงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ 1,071,000 ได้อะไรกันบ้างนะครับไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam LED นะครับ ปรับสูงต่ำได้ถึง 4 ระดับนะครับ แล้วก็มีไฟ daylight อยู่ในตัวนะครับ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ ในส่วนของ ด้านข้างไฟตัดหมอกก็จะมีช่องนะครับ Aerodynamic นะครับ ก็ลมผ่านลดอุณหภูมิยาง ลดอุณหภูมิเบรกนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเบรกและยางได้อย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อครับไป ในส่วนของด้านข้างนะครับ ชุด S Sporty ก็จะมีสติกเกอร์ติดมาแบบนี้แล้วครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัวครอบมาแบบนี้เลย แล้วก็มีตัวครอบเสาอากาศด้านบนด้วย ในส่วนของชายบันไดด้านข้างนะครับ นี่ก็จะมี เป็นคิ้วนะครับ ตัวนี้ติดลากยาวมาถึงประตูหลังเลยนะครับ ในส่วนของล้อวันนี้ลูกค้านะครับ ใส่ล้อ TE37 SUV นะครับ การโค้ง ออฟศูนย์กว้างขนาด 9 นิ้วนะครับ 4 ล้อเท่ากันนะครับ เป็นล้อ Emotion R เป็นล้อ Flow Forming น้ำหนักเบา วันนี้ลูกค้าเขาขออัปเกรดล้อนิดหนึ่งก็เป็นล้อที่ลูกค้าหลาย ๆ คนชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นล้อ Flow Forming นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Lenso ยาง Lenso ตัวนี้เบอร์ 265 60 18 นะครับ เป็นยาง Lenso Phoenix นะครับ Lenso ตอนนี้เขามีการรับประกันแตกตำระเบิดบวม 180 วัน เปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยไม่ต้องปะ ถือว่าเป็นการรับประกันที่ดีมาก เป็นยางไทยนะครับ โอเค นี่เลยครับ ในส่วนของด้านข้าง อ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับสปอยเลอร์ชุด S Sporty ก็ติดมาให้ครบนะครับ กระบะ liner เราติดให้พร้อม กันสาดข้างนะครับ ล็อก กันสาดนะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ เราก็ติดให้ครบเป็นฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกด้วย ในส่วนของตัวรถ Highlander ยกสูงนะครับ ก็จะมีบันไดข้างติดตั้งมาให้พร้อมกับกันชนท้ายนะครับ กระบะ liner นะครับ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มให้นะครับ โลโก้ S Sporty มาพร้อมกับชุดแต่ง ในส่วนของด้านท้ายไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ 3 ชั้นนะครับ เวลาเบรกปุ๊บก็จะเป็นแบบขีดไม่ขีดอันเดียวนะครับ นี่กันชนท้ายเป็นแบบ built-in มาแบบนี้เลย แล้วเราก็ติดตั้งในส่วนของ ตัวล็อกฝากระโปรงท้ายให้ด้วย เพราะว่า ช่วงนี้ นี่ ไฟท้ายหายบ่อยนะครับ ตัวนี้เราใส่ล็อกให้ด้วยนะ จบเลย โอเค รวมถึงล็อกยางอะไหล่ด้านล่างด้วยนะครับ เราก็ใส่ให้นะครับ ล็อกเทคล็อกยางอะไหล่เราใส่ให้ครบ โปรโมชั่นสุดพิเศษแน่นอนนะครับ นี่แต่งหล่อแต่งเท่ให้แบบครบๆเลย เดี๋ยวผมพาไปชมถึงออปชันภายในของรุ่น ZP กันนะครับ ตัวนี้เริ่มต้นตั้งแต่ตัวนี้เลยครับ ประตูปิดเปิดประตูรถด้วยระบบสัมผัสนะครับ เพียงแค่แตะประตูนะครับ นี่เราก็สามารถเปิดประตูได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องกดกุญแจรีโมทครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ let's go ไป นี่ครับ เบาะนั่งตัวใหญ่ๆ เป็นเบาะนั่งภายในสีดำนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย สามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ ก็จะสามารถปรับได้นี่เลยสวิตช์นะครับ ปรับพนักพิงด้านหลังนะครับ แล้วก็ยกที่ก้นนะครับ แล้วก็ยกที่น่องนะครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเบาะไฟฟ้าเนี่ยข้อดีของมันคือ เก็บรายละเอียดของการเลื่อนเบาะได้เยอะกว่า ได้เยอะกว่า ซึ่งเบาะธรรมดามันจะเป็นรางกึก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 อ่ะบางทีลูกค้าบางคนอาจจะไม่ถนัดก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาครบเลย ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าจอนะครับ รับสายวางสายเร่งเสียงเบาเสียงนะครับ นี่อยู่ทางซ้ายเลยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้วยด้ายสีเทานะครับ ภายในของรถ จะเป็นแบบ soft touch นะครับ ในส่วนของคอนโซลแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับ นี่แผงประตูด้านข้างจะเป็นแบบ soft touch นะครับ แล้วก็Miura design นะครับ ในส่วนของสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ ปรับกระจกพับกระจกนะครับ ตัวนี้มีมาครบเลย โอเค มาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านใน ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็สตาร์ทด้วยปุ่มกดนะครับ นี่เลยเพียงแค่กดปุ่มแค่นี้ นี่รถก็สตาร์ทเลยแอร์ก็เช่นกันครับ เป็นแอร์ออโต้แอร์ออโต้แล้วกดคำว่าออโต้ครั้งเดียว แค่นั้นเองนะครับ นี่ อุณหภูมิก็จะทำตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ 24 หรือ 23 แอร์ออโต้สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ มีไล่ฝ้ากระจกหน้าหลังให้ครบนะครับ โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ เบาเสียงได้นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบ 8 สปีดนะครับ อย่างที่ผมบอกก็จะมีเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้อยู่ในตัวนะครับ มีตัวช่วยเวลารถลงทางลาดชันนะครับ ก็เป็นออปชันเสริมนะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ โอเค มีที่ชาร์จแบตแบบ Type C มาให้ครบ มีสัญลักษณ์บอกในส่วนของการทำงานของถุงลมนะครับ ว่าอยู่ในสถานะที่ปิดหรือว่าเปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งในส่วนของกล้องนะครับ หน้ารถให้กับลูกค้าเพิ่มด้วย คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็มีที่เก็บของด้วยนะครับ รวมถึงนี่เลยคอนโซลนะครับ ตรงนี้เปิดปิดด้านล่างด้านบนนี่นะครับ ที่เก็บของเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็นี่ครับ กล่องตรงนี้กล่องใหญ่ๆ วางของได้เยอะนะครับ แล้วก็แก้วน้องแก้วน้ำนะครับ ก็วางได้เยอะเลยนี่นะครับ ทุกคนเห็นไหม แล้วก็ตรงช่องในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะครับนี่วางน้ำขวด 1.5 ลิตรได้สบายๆนะครับขึ้นลงก็สะดวกสบายนะครับเพราะว่าตัวนี้นี่ครับเขามีมือจับอยู่ที่เสา A ให้ครบนะครับนี่กว้างขวางสะดวกสบายแบบนี้เลยสำหรับ ZP Auto เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันครับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรกันบ้างครับไป ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์ตอนหลังมีสวิตช์ปิดเปิดให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ชาร์จแบตแบบ Type C นี่นะครับพร้อมกับที่วางช่องโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่แขวนของนะครับแบบนี้น้ำหนัก4กิโลได้สบายๆนะครับนี่ครับผมแล้วก็ พนักวางแขนนะครับนี่อยู่ในแนวเดียวกับ ข้อศอกเราเลย วางแก้วน้ำได้อีก2จุดนะครับนี่โอเคไหมแจ๋วเลยครับนี่พอปิดประตูปุ๊บก็จะนั่งแบบสบายๆแบบนี้เบาะด้านหลังก็ให้องศาการเอนที่แบบพอดีพอดีนะครับ นี่มีที่จับ แล้วก็เวลาขึ้นลงสะดวกสบาย ตรงนี้ทัศนวิสัยในการมองด้านนอก ผมบอกเลยว่ามันปลอดโปร่งโล่งสบายนั่งด้านหลังไม่อึดอัดเลยนะครับนี่ legroom headroom นะครับ สบายๆเลยโอเค นี่สำหรับในส่วนด้านหลังครับก็สะดวกสบายแบบนี้ แล้วก็ด้านท้ายบรรทุกของได้แบบจุใจแน่นอนสำหรับ 4 ประตูไป มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ 2.2 Max Force กันหน่อยครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่เลย อึ๊บ นี่ครับ หน้าตาของเครื่องยนต์ก็จะแบบนี้เลยนะครับ ก็พัฒนานะครับ ออกแบบมาใหม่นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ 2,200 ซีซี ตัวนี้ ซีซีเต็มนะครับ จะอยู่ที่ 2,164 ซีซีครับ มาพร้อมกับแรงม้า 163 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดที่ 400 นิวตันเมตร ผมบอกเลยว่าการออกตัวดีขึ้นมากๆ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับว่า 2.2 มันแรงกว่าเดิม 1.9 ขนาดไหนนะครับ มาทดลองขับกับผมที่โชว์รูมได้ เรามีรถทดลองขับนะครับสำหรับตัว 2.2 แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์เราก็เปลี่ยนใหม่นะทุกคนนะ เมื่อครั้งที่แล้วเราใช้เกียร์เป็นแบบออโต้ 6 สปีด แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ 2.2 แล้ว เกียร์เราก็เปลี่ยนเป็นแบบ 8 สปีดด้วยนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะครับอยู่ในตัวเดียวกัน บอกเลยว่าการออกตัวดีขึ้น เร็วขึ้น แรงขึ้น ประหยัดขึ้น และเครื่องยนต์ 2.2 เนี่ยผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมัน บางคนคิดว่า CC เพิ่มขึ้น แต่ทำไมรถถึงประหยัดน้ำมันล่ะ ในอัตราการทดเกียร์มีถึง 8 สปีดเนี่ยนั่นหมายความว่าเกียร์สุดท้ายรอบเครื่องยนต์เขาจะต่ำมากๆ เวลาเราวิ่งทางไกลๆ เดินทางไกลนะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมัน เพราะว่ารอบเกียร์ 8 ต่ำสุดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยในเรื่องของอัตราทดเกียร์นะครับ เราก็สามารถที่จะมาทดลองขับดูได้ แล้วก็เทอร์โบนะครับของตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเทอร์โบไฟฟ้าด้วยนี่นะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่ ก็พูดง่ายๆว่าในเรื่องของการออกตัวเนี่ยเร็วแรงขึ้นนะครับ รอบต่ำเลยตัวนี้นะครับ มาเร็วนะครับ มาเร็วกว่าเครื่อง 1.9 เลยนะครับ ด้วย CC ที่เยอะขึ้นแรงบิดที่เยอะขึ้น แล้วก็เป็นเทอร์โบไฟฟ้าด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครสงสัยในเรื่องของพละกำลังนะ ที่อยากจะเอาไปบรรทุกนะครับ ผมบอกเลยว่ามาลองขับทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ดูก่อนได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับขุมพลัง 2.2 Max Force ตัวใหม่ตัวนี้ สรุปเลยนะครับ 2.2 ZP Highlander Auto คันนี้ ครบๆจบแบบนี้อยู่ที่ 86,500 บาท ส่ง 7 ปี 84 เดือนนะครับ อยู่ที่ 14,100 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวดก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาผมได้เลยนะครับ วิวัฒน์ _ตูนนะครับ WIWAT นะครับ _TOON นะครับ หรือว่าจะโทรมาที่ 0811900341 ก็ได้ผมโทรปรึกษากันก่อนได้ก่อนที่จะออกรถนะครับ โปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับ ในช่วงของเดือนนี้จัดไปครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่งหล่อแต่งเท่ให้ครบนะครับ ใส่ล้อมงล้อแม็กชุดแต่งมาครบเลยนะครับ ใครอยากได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษก็มีนะ ดาวน์ 25%นะครับ ส่ง 4 ปีนะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ย 0.89% สำหรับพนักงานนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ 4 ประตู ZP Auto 1,071,000 คันนี้ แต่งหล่อแต่งเท่พร้อมลงล้อแม็กนะครับ ออปชั่นภายในแบบครบๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งพร้อม ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องวัฒน์อีซูซุตัวจริงด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมวัฒน์อีซูซุตัวจริงก็ขอลาก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ